Mission To The Moon Podcast Continue with your mission. Headline News อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Headline News ประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทุกคนอยู่กับแยมค่ะ ข่าวแรกนะคะ วาเลรี เกราซิมอฟ เสนาธิการใหญ่ของกองทัพรัสเซีย เปิดเผยว่า รัสเซียประสบความสำเร็จในการทดสอบยิงขีปนาวุธ ความเร็วเหนือเสียง เซอร์คอน ในภูมิภาคอาร์กติก เมื่อวันอังคารที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เกราซิมอฟรายงานต่อปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียว่า เรือฟริเกต แอดมิรัล กอร์ชคอฟ ได้ยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง เซอร์คอน ใส่เป้าหมายในทะเลเบเรนเป็นครั้งแรก และทำลายเป้าหมายด้วยการโจมตีโดยตรงเพียงครั้งเดียว เซอร์คอนพุ่งไกลถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยมีวิถีโคจรสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโลเมตร และใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สี่จุดห้า นาที เซอร์คอนจะถูกนำไปติดตั้งบนเรือดำน้ำ และเรือผิวน้ำของรัสเซีย หลังจากการเสร็จสิ้นการทดสอบระดับชาติค่ะ ข่าวที่สองค่ะ ประธานาธิบดี Donald Trump กล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่า เขาจะไม่เข้าร่วมการดีเบตกับโจไบเดนผู้ท้าชิงจากพรรคเดโมแครตเป็นครั้งที่สอง ที่จะจัดขึ้นในไมอามีฟลอริดาในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ หลังจากที่ พี ดี ซี หรือคณะกรรมาธิการด้านการดีเบตของประธานาธิบดี มีมติร่วมกันให้การดีเบตเกิดขึ้นในรูปแบบออนไลน์แทน ทรัมป์กล่าวในการสัมภาษณ์กับสำนักข่าว Fox Business ว่า ผมจะไม่ยอมเสียเวลาไปกับการดีเบตออนไลน์ แบบนั้นมันไม่ได้เรียกว่าการดีเบต การที่คุณนั่งอยู่ข้างหน้าคอมแล้วดีเบตกันเป็นเรื่องที่น่าตลกสิ้นดี อย่างไรก็ตาม พี ดี ซี ก็ยืนยันว่ากำหนดการดีเบตครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ที่เมืองเนชวิลล์ในรัฐเทนเนสซี จะเป็นการพบหน้ากันบนเวทีเดียวกันระหว่างทรัมป์กับไบเดนอย่างแน่นอน ข่าวที่สามค่ะ Ken Kutaragi นักประดิษฐ์เครื่องเล่นเกม PlayStation อายุ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งได้รับตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Ascent Robotics Incorporated ไปเมื่อเดือนสิงหาคม ได้เปิดเผยว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เขามุ่งจะสร้างหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างปลอดภัย และทำงานกับมนุษย์ในโรงงานและศูนย์โลจิสติกได้ โดยมีแผนจะนำตัวต้นแบบมาใช้ครั้งแรกภายในหนึ่งปีนี้ค่ะ และก็มีแผนที่จะนำ Ascent เข้าร่วมมือกับ Kawasaki Heavy Industries Limited เพื่อพัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถเลือกหยิบชิ้นส่วนที่ต้องการได้ โดยใช้กล้องแค่ตัวเดียว นอกจากนี้ยังพัฒนาซอฟต์แวร์รถยนต์ไร้คนขับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ที่สามารถวิ่งไปตามถนนในโตเกียว โดยเขากำลังนำเทคโนโลยีทั้งหุ่นยนต์และรถยนต์ขับขี่อัตโนมัติดังกล่าว เข้าร่วมกับอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง ฟานัก เอ บี บี และ คูคา เอ จี เพื่อขยายตลาดเครื่องจักรให้สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้ค่ะ ข่าวที่สี่ค่ะ สำนักวิจัยพิวหรือ Pew Research Center รายงานว่าจากการสำรวจจาก สิบสี่ ประเทศ พบว่าตอนนี้ประเทศส่วนใหญ่มีความคิดเห็นต่อประเทศจีนในเชิงลบค่ะ ใน สิบสี่ ประเทศนี้นะคะ มี เก้า ประเทศที่มองจีนในเชิงลบมากที่สุดตั้งแต่เคยมีการสำรวจมามากกว่า สิบ ปี ซึ่งประเทศดังกล่าวได้แก่ ออสเตรเลีย ยู เค เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ สวีเดน สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ สเปน และแคนาดาค่ะ ความรู้สึกเชิงลบนี้เพิ่มขึ้นมากที่สุดในประเทศออสเตรเลีย โดย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบผลสำรวจทั้งหมดมองจีนในเชิงลบ ซึ่งเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว ในขณะที่ความรู้สึกของสหรัฐที่มีต่อจีนย่ำแย่ที่สุด โดยเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว และเกือบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ที่ Donald Trump เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ และข่าวสุดท้ายค่ะ สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่า รัฐบาลสเปนกำลังวางแผนยกเลิก การปฏิรูปกฎหมายการทำแท้ง ที่ถูกเสนอโดยพรรคอนุรักษ์นิยมในปี สองพันสิบห้า ซึ่งกำหนดให้เด็กหญิงอายุ สิบหก และ สิบเจ็ด ปี ไม่สามารถทำแท้งได้ หากไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง โดยอิเรเนะ มอนเตโร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงความเท่าเทียม มองว่าผู้หญิงทุกคนควรมีสิทธิ์ตัดสินใจในร่างกายของตนเอง การทำแท้งถูกกฎหมายในสเปน ได้รับการรับรองครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นกรณีที่แม่หรือเด็กถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกข่มขืน จนในปี สองพันสิบ ก็ได้ขยายขอบเขตของกฎหมาย ให้รวมไปถึงการอนุญาตให้ผู้หญิง มีสิทธิ์ในการทำแท้งได้ เมื่อมีอายุครรภ์ไม่มากกว่า ยี่สิบสอง สัปดาห์ ในกรณีที่มีการตรวจพบว่าทารกในครรภ์มีความผิดปกติ หรือเป็นอันตรายต่อแม่เท่านั้น อย่างไรก็ตาม ข้อเสนอที่จะขอยกเลิกนี้ต้องได้รับการอนุมัติจากเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เสียง จึงจะผ่านได้ แต่แนวร่วมอุดมการณ์ในปัจจุบันนี้ไม่ได้ครองที่นั่งส่วนมากในสภา ซึ่งนั่นหมายความว่าการที่จะได้รับเสียงคะแนนผ่านการโหวตเป็นเรื่องที่ยากมากทีเดียวค่ะ และทั้งหมดก็คือข่าวของวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามฟัง Headline News แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Mission to the Moon Podcast Headline News.